ในโลกยุค ห้าจี โอกาสในการดำเนินธุรกิจเปิดกว้างอย่างไร้ขีดจำกัด ผู้ประกอบการไทยอย่าง เอส เอ็ม อี และ Startup ที่เคยพึ่งพาตลาดในประเทศเป็นหลัก ต่างหันมาให้ความสนใจกับตลาดลูกค้ากลุ่มใหม่ และปรับรูปแบบการนำเสนอสินค้าที่ทันสมัยมากขึ้น ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจของ ที เอ็ม บี ธนาชาติระบุว่าการส่งออกของไทยในปีที่ผ่านมาเติบโตขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และ Startup จึงต้องปรับตัวตามกระแสเทรนด์ของตลาดอยู่ตลอดเวลา
บ้านเราเองก็มี เอส เอ็ม อี อยู่ประมาณสักสามล้านรายในปัจจุบัน
หนึ่งในสตาร์ทอัพที่พัฒนางานฝีมืออันประณีตของคนไทยสู่ตลาดโลกทุกวันนี้ ทำความรู้จักกับตั้มจิรวัฒน์มหาศาล คนรุ่นใหม่เจ้าของแบรนด์ไทยจักสาน ผลิตภัณฑ์กระเป๋าจากสื่อกกธรรมชาติ ทอมือตัดเย็บร่วมกับหนังแท้ฝีมือคนไทย ที่กำลังคลองใจทั้งลูกค้ากลุ่มคนไทยและชาวต่างชาติ
ธุรกิจนี้เริ่มมา ห้า ปีแล้วครับ เพราะผมเป็นคนอีสานก็จะคุ้นคุ้นชินกับงานหัตถกรรมในภาคอีสาน เรายังไม่เห็นใครที่หยิบเอาเสื่อกกเนี่ยมาพัฒนาต่อให้มันเป็นสินค้าประเภทอื่น คือผมไปเห็นเสื่อกกลายขิด คือมันเป็นลายที่สวยงามมาก ตัวนี้มันเป็นช่องว่างที่เรารู้สึกว่ามันสามารถพัฒนาได้แล้วมันไม่เหมือนใคร สุดท้ายมันก็มาเป็นกระเป๋าครับผม ปัจจุบันปีที่ ห้า ยอดขายอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านต่อปีครับ
คุณตั้มจึงมีแนวคิดว่าอยากให้ชุมชนมีรายได้ที่มั่นคง ด้วยการจ้างชาวบ้าน ห้า จังหวัดในภาคอีสาน ทอเสื่อกกส่งเป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตสินค้า และยังเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย เอส เอ็ม อี หน้าหมู่บ้านผมไม่มีอะไรเจ๊งเลยหนึ่งก็คือจิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการ ที่เรียกว่า mindset ต้องเป็นคนมองทุกอย่างเป็นโอกาส สองคือความคิดสร้างสรรค์ สามก็คือต้องบวกนวัตกรรม
และนี่คือผู้ประกอบการไทยอีกราย ที่รวมกลุ่มชาวบ้านในชุมชนเล็กๆของจังหวัดสระแก้ว ก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปรรูป พัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปของไทย ภายใต้แบรนด์แค่สกิน จนได้คุณภาพมาตรฐานส่งออก
เราเป็นเน้นไปที่กลุ่มวัยทำงาน เรื่องความสวยความงามการดูแลตัวเองให้ให้ยังสาวยังหนุ่มนะครับฮะเราเน้นไปที่คนกลุ่มนี้และมีกำลังซื้อ ถ้าเป็นกราฟเนี่ยของเราโตขึ้นเรื่อยๆนะครับโตขึ้นทุกปีด้วยนะครับ
กว่าสินค้าจะเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับจากลูกค้า จนสามารถส่งออกไปขายตลาดต่างประเทศได้อย่างทุกวันนี้ คุณสราวุธมีกลุ่มชาวบ้านคอยให้การสนับสนุน ส่งวัตถุดิบที่เป็นพืชสมุนไพรอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาผลิตเป็นสินค้าส่งออกจำหน่ายสู่ตลาด เมื่อตลาดพร้อม ทรัพยากรพร้อม ศักยภาพของผู้ประกอบการจึงต้องพร้อมตามไปด้วย สามเรื่องหลักที่ผู้ประกอบการต้องรู้สำหรับยุคนี้คือ หนึ่ง ต้องรู้จักการประเมินความต้องการของลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สามารถนำเสนอสินค้าได้ตรงตามความต้องการของลูกค้า สอง หมุนเวียนสภาพคล่องของธุรกิจให้เร็วขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดการลงทุนแล้วไม่เกิดรายได้ หรือที่เรียกว่าเงินทุนจม และ สาม ดำเนินธุรกิจตามเทรนด์เกาะกระแสเข้าไว้ไม่มีวันตกยุค โดยเฉพาะเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมจะทำให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้หน่วยงานรัฐอย่าง สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ สสว พร้อมเสมอที่จะช่วยสนับสนุนเงินทุนในการพัฒนามาตรฐานสินค้าเพื่อให้ เอส เอ็ม อี สามารถก้าวสู่ตลาดต่างประเทศได้ตามความฝัน
ถ้าจะไปตลาดต่างประเทศได้ครับ สินค้าต้องมีมาตรฐาน สสว มีมาตรการที่เราเรียก เอส เอ็ม อี ปังตังได้คืน นะครับช่วย เอส เอ็ม อี จ่ายนะครับเราช่วยร้อยละห้าสิบถึงร้อยละแปดสิบวงเงิน ห้าหมื่น ถึง สองแสน
ส่งเสริมสตาร์ทอัพและ เอส เอ็ม อี ของไทยให้เติบโตกว้างไกลในต่างแดน สร้างเม็ดเงินเข้าประเทศ สร้างการยอมรับในมาตรฐานสินค้าคุณภาพของไทย ผู้ประกอบการสามารถติดต่อขอรับคำปรึกษาได้ที่ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่เต็มใจให้บริการเจ้าของธุรกิจให้เติบโตสู่ตลาดโลกต่อไป